ระหว่างคุณกับเขาในอนาคตไพ่อยากบอกอะไร6ถ้วย2ไม้เท้า The Hangman จากนี้ไป แม้คุณทั้งสองจะอยู่ห่างไกลกัน ไม่ได้พบเจอกัน ไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้พูดคุย แต่คุณทั้งสองก็คิดถึงกันไม่เคยลืม ตัวห่างไกล แต่หัวใจยังคงใกล้กัน คิดถึงกันเสมอ ยังคงคิดถึงเวลาที่มีกัน ช่วงเวลาที่มีความสุขนั้นแสนจะอบอุ่น คุณกับเขาใส่ใจห่วงใยดูแลกันและกันเป็นอย่างดี มีแต่ความสุขและความอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้ มันคือความผูกพันที่มิอาจตัดกันได้ขาด และยากที่จะลืม คุณกับเขายังคงอยู่ในความรู้สึก อยู่ในความทรงจำของกันและกันเสมอ ต่อให้นานสักแค่ไหน และยังคงรอคอยการกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง และเมื่อถึงเวลา คุณกับเขาจะได้กลับมาพบเจอกัน และมีกันและกันเหมือนเดิม